คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีการประชุม 6 ประเทศพี่ตุ๋ย 6 ประเทศก็จะมีไทยเมียนมาลาวเวียดนามกัมพูชาถามว่าประชุมทำไมต้องการที่จะปราบปรามสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่เมียนมาคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
มาดูการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศเมียนมากันนะคะหลังจากที่กองกำลัง BGF ประกาศกวาดล้างทำให้แก๊งสแกมเมอร์เมืองชเวโกโกต้องขนของแล้วก็หลบหนีการจับกุมแบบนี้
อืม
นี่เป็นภาพความวุ่นวายในเมืองชเวโกโกประเทศเมียนมาหนึ่งในพื้นที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการสแกมเมอร์หลังจากที่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF ประกาศกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมากองกำลังพิทักษ์ชายแดนปิดล้อมโรงแรมแห่งหนึ่งที่คาดว่าเป็นแหล่งที่ตั้งแก๊งสแกมเมอร์ทำให้ชาวเมียนมาและชาวต่างชาติที่ร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องรีบเลยรีบขนของหนีทำให้เกิดความโกลาหลในเมืองชเวโกโกรวมทั้งในพื้นที่ KK Park ที่กองทัพเมียนมาปิดล้อมอยู่แล้วก็ระเบิดทำลายอาคารที่เป็นที่ตั้งของแก๊งสแกมเมอร์ทำให้ชาวต่างชาติทะลักข้ามชายแดนเข้ามาที่จังหวัดตากหลายพันชีวิตนะคะ
อืม ถูกต้อง
นอกจากนี้ก็มีรายงานว่ากองทัพอินเดียจะส่งเครื่องบินทหารขนาดใหญ่จำนวน2ลำบินมารับชาวอินเดียหลบหนีกลับไปดำเนินคดีต่อที่อินเดียอีกจำนวน270 คน ด้านพันโทนายหม่องโซรองผู้บังคับการกองพัน BGF บอกว่า BGF พยายามที่จะแก้ไขปัญหามาตลอดไม่ได้นิ่งนอนใจโดยประสานกับทางเมียนมาสถานทูตและทางรัฐบาลไทยโดยส่งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปกว่า 2,000 คนแล้วก็มีการส่งตัวคืนอย่างต่อเนื่องโดยผ่านไปทางเมืองย่างกุ้งและส่วนมากไปทางประเทศไทยเพราะว่าสะดวกกว่าและใกล้กว่าพร้อมทั้งยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยและเชื่อมั่นว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ร่วมกันได้นะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนะหลังจากที่มีการประชุมร่วมกัน6ประเทศที่ประเทศจีนค่ะพี่ตุ๋ย
คือเอาอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเห็นนะเฟรนช์ฟรายก็คืออย่าง KK Park เราจะเห็นว่าทางเมียนมาเนี่ยมีการระเบิดตึกนะฮะแล้วก็ทำลายนะฮะฐานต่างๆนะฮะของแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ใน
ค่ะ ค่ะ
KK Park อันนี้ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ดีไม่ทำชัดกว่ากัมพูชาหรือเปล่า
ก็เด็ดขาดเนาะระเบิดไปเลย
เพราะเด็ดขาดเลยเห็นระเบิดเลยฮะว่าทำลายจริงนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ